ในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านราชการนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เรากำลังรอดูกันอยู่ว่าจะดำเนินการไปอย่างราบรื่นหรือไม่อย่างไร แต่ว่า อันใจประเด็นหนึ่งที่สำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่อยู่ในหัวใจของคนไทยอยู่ขณะนี้ก็คือว่าณวันที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จสวรรคตไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็มีการประกาศอย่างชัดเจนว่าได้ เสด็จสวรรคตไปแล้วเนี่ย สังคมไทยใน ภาพที่คุณเล็กมองเห็นณวันที่ประเทศไทยไม่มีกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยนะครับจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรครับ
คือเอาเข้าจริงๆเลยนะคือด้วยการที่ว่าพอภาวะความเจ็บป่วยของกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยมันถูกยื้อมายาวนานเนี่ยเอาคือมันต่างกันนะเวลาคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกนะคะร่วมของสังคมมันจะแรงแต่ว่า
ครับ อืม
คนที่ป่วยแล้วสังคมเห็นว่าป่วยมาอย่างยาวนานเนี่ยพอเสียชีวิตไปเนี่ยสังคมมันจะ เฮ้อนะคะคือมันจะถึงจุดยอมรับได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยเราคิดแบบนั้นนะคือตอนนี้เราคิดว่าสังคมไทยและสังคมโลกรอวันนั้นกันอย่างมากเลยเพราะว่าการเมืองมันถูกดำให้อยู่ในเดดล็อกกับชีวิตของกษัตริย์ไทยเนี่ยมาเป็น10ปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพอมันถึงจุดนั้นมันจุดผ่านเนี่ยคนจะ
โล่งโล่งอกอะฮะ อ๋อ ครับ อืม ครับ
คล้ายๆว่าถอนหายใจเฮือกใหญ่ ได้สักทีหนึ่งแล้วก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากันไป อีกแบบหนึ่งนะคะ
ครับ อือฮึ
เราคิดว่าพิธีกรรมของการแสดงความเศร้าโศกการสวยสลดอะไรสลดใจนี่ก็ต้องทำตามไปตามพิธีแต่ว่า
ครับ
เราคิดว่าพลังของสังคมใหญ่เลยนะคะที่จะเกิดขึ้นในณวันนั้นก็คือความคลี่คลายคือความรู้สึก
อืม
นะคะอย่างนี้ที่บอกว่า
อือฮึ
มันคลี่คลายแล้วมันถึงจุดแล้วที่มันต้องเผชิญกับความจริงสักทีมันไปกันได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึครับแต่ว่ายังมีคนกลุ่มคนไทยจำนวนมากเหมือนกันนะครับบอกว่าชีวิตนี้จะรับใช้ใต้ละอองธุลีพระบาทจนชีวิตจะหาไม่นั่นหมายถึงว่า เขาจะอยู่ยังไงฮะในสภาพที่ไม่มีในหลวงหรือว่าพระองค์พระ
ก็คนก็เราเห็นว่ามีคนพยายามโต้คนเหล่านี้เยอะนะบอกว่าคุณจะทำแบบกษัตริย์จีนสมัยโบราณไหมคุณจะตามไปเป็นข้ารับใช้ในหลุมศพเหมือนฮ่องเต้แบบว่าทรงหุยอะไรนะหุยอะไรนะที่แบบนั้นไหมก็ไม่มีใครเอาหรอก
ครับ กับ
<laughs> แน่นอน
อืม
ก็คือเราเชื่อว่าความรู้สึกมันจะค่อยๆสลายเพราะว่าอย่างที่เราคิดว่ามันเป็นความจริงว่าคนรักเจ้าในบ้านเราเนี่ยนะมันผูกโยงกับในหลวงเป็นคนเดียวเลยเนี่ยเยอะมากนะคะคือในหลวงกับพระเทพเนี่ยที่เขาเห็นบ่อยที่สุดเนี่ยเพราะฉะนั้นพอในหลวงไปเนี่ยอารมณ์ตรงเนี้ยความรักตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ถ่ายทอดมาให้กับฟ้าชายโดยอัตโนมัติแน่มันต้องเกิดกระบวนการสร้างบารมีพอสมควรและอย่างที่ว่าชื่อเสียงฟ้าชายก็แย่ด้วยเนี่ยนะเพราะฉะนั้นฟ้าชายเองต้องอาศัยบารมีของพระเทพเนี่ยในการที่จะต้องทำหน้าที่
ครับ อืม อืม
สานต่ออารมณ์ตรงนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นในการเปลี่ยนผ่านราชสำนักเนี่ยฟ้าชายกับพระเทพต้องทำงานร่วมกันอย่างหนักถ้าจะรักษาสถาบันกษัตริย์ไว้ได้นะก็คือ
อือฮึ
ก็ต้องอาศัยพระเทพเป็นตัวนะคะต่อเชื่อมต่อกับประชาชนแล้วก็ฟ้าชายก็ทำหน้าที่ประมุขไปแล้วก็ทำหน้าที่ค่อยๆปรับตัวไปแต่ว่า
อ๋อ
เราว่าพลังอำนาจเนี่ยมันหายไปแน่หายไปเยอะด้วยพลังความรักความศรัทธาเนี่ย
ครับ อืมครับนั่นหมายถึงว่าคุณเล็กมองว่าเมื่อในหลวงสิ้นพระชนม์แล้วเนี่ยหรือว่าเสด็จสวรรคตแล้วเนี่ย สมเด็จพระบรมก็จะขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์ความสัมพันธ์ระหว่างสมเด็จพระบรมกับสมเด็จพระเทพจะมีความราบรื่นไหมครับในฐานะที่เป็นกษัตริย์กับเป็นน้องของกษัตริย์หรือ
คือเบื้องหลังเนี่ยเราไม่เคยรู้ความจริงใช่ไหมคะมันมีข่าวเบื้องหลังมาโดยตลอดแต่ว่าเบื้องหน้าเนี่ยเขาต้องทำงานไปด้วยกันนั่นแหละในเชิงพิธีกรรม
ครับ อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นคือตอนนี้มันเป็นไปยากอะนะที่มันจะดันคือทฤษฎีพระเทพขึ้นนะมันเป็นไปยากจริงๆนะ
อืมอืมครับยังเชื่อมั่นว่าสมเด็จพระบรมคือรัชกาลที่10
ใช่ใช่ตามกฎมนเทียนบานยิ่งตอนนี้ทหารไม่มีพลังที่จะมาพลิก
อือฮึ
ขบวนการอะไรได้ขนาดนี้ด้วยนะคะยิ่ง
อือฮึ
ทูตต่างๆเข้าพบเปิดพบฟ้าชายกันอยู่อย่างนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงยาก
ครับ
นะคือเราเรื่องฟ้าชายพบทูตเนี่ยเราไม่ได้คิดว่ามันเรื่องเหตุการณ์พิเศษอะไรเพราะว่า
ครับ
เวลานานาทูตนานาชาติมาก็ต้องมาพบใช่ไหมคะเพื่อมารับ
ครับ
มารับตำแหน่งมาถวายสารมาถวายจดหมายแล้วก็มารับตาตั้งอะไรต่างๆนี่เป็นเรื่องคืออาจจะมีบางช่วงที่พระเทพก็เป็นคนรับด้วยนะคะฟ้าชายรับเราไม่ได้มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปรากฏการณ์พิเศษอะไรแต่ว่า
ครับ อือฮึ
เราก็มองว่าในเชิงพิธีการตอนนี้มันนะคะฟ้าชายก็เข้ามาต้องเข้ามาทำหน้าที่อะไรที่เป็นคือผู้แทนอันดับหนึ่งอ่ะต่อจากในหลวงตอนนี้ก็คือผู้แทนอันดับหนึ่งก็ต้องเป็นฟ้าชายอ่ะ
ครับ อืมครับแต่ว่าอย่างที่นักวิชาการเองหรือว่าจากที่เราได้เคยคุยกันก่อนหน้านี้ก็คือว่า บารมีหรือว่าสิ่งที่รัชกาลที่10สร้างสมไว้เนี่ย ไม่ได้เทียบเท่ากับรัชกาลที่9เลยนะฮะแล้วก็อาจจะมีประเด็นเยอะมากด้วยซ้ำไปนะฮะความเสื่อมศรัทธาที่ประชาชนมีอะไรต่างๆเพราะงั้นเนี่ยมองว่าอนาคตของรัชกาลที่10เนี่ยจะยาวนานแค่ไหนและวิกฤตที่จะเกิดขึ้นกับรัชกาลที่10จะมีไหมครับ
ไม่ ด่างพร้อย ก็ต้องดูว่าเขาปรับตัวขนาดไหนนะก็คือว่าถ้าวิธีการทำงานที่คือถ้าเขาแสดง
ครับ
แบบชัดเจนมากขึ้นเนี่ยการต่อต้านเนี่ยมันจะมีง่ายกว่าในสมัยปัจจุบันด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าตอนนี้พลังคือพลังสังคมเนี่ยโดยสังคมที่ตาสว่างเนี่ยมันมหาศาลนะบางทีเราประเมินการไม่ได้นะคือถึงแม้เราจะบอกว่ามันยากที่สังคมไทยจะเป็นสังคมที่จะมาหักล้างกัน
อืม ครับ อือฮึ
ด้วยการสงครามกลางเมืองหรือว่าด้วยกองกำลังที่จะมาปลดเนี่ยนะแต่ว่า คือถ้าเราประเมินการพลังความสนใจของสังคมในวงกว้างนะเอาสังคมที่เป็นสังคมชนบทสังคมที่ได้รับผลกระทบเนี่ย
ครับ
ตอนนี้วิถีชีวิตของเขาเนี่ยมันได้รับผลกระทบเยอะมากมากทั้งจากการเมืองที่เป็นอยู่นะคะแล้วก็จากไอ้วิถีความจงรักภักดีเนี่ยคือพอมันพลังตอนนี้คือถ้าพลังทหารเนี่ยมันไม่ได้ถูก
อือฮึ ครับ
เขาเรียกว่าโอบอุ้มนะคะสถาบันกษัตริย์กันอย่างมากขนาดนี้เนี่ยไอ้กระบวนการลุกปะทุกันขึ้นมาเนี่ยมันเกิดได้นะคะแต่ว่าอย่างที่ว่าเราตอนนี้สังคมไทยมันเหมือนกับรอวันเนี่ยรอวันเฮ้อ เพราะว่ามันที่มันไม่ทำอะไรกันที่มันคลากระสังกันอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือมันมีสายใยชีวิตของกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยเป็นตัว
อืม ครับ
ประกันอยู่เท่านั้นเองแล้วก็สังคม
อือฮึ
ก็ถือว่ารอมาได้ต้องหลายปีแล้วทำไมรออีกหน่อยไม่ได้อะไรอย่างนี้มากกว่าแต่ว่าเราเชื่อว่าการเมืองเปลี่ยนบริบทความคิดของสังคมเปลี่ยนในนะคะอย่างน้อยในเชิงพิธีกรรมอาจจะไม่เปลี่ยนแต่ว่าในเชิงของ
อืม
motivation ของสังคมเนี่ยเปลี่ยนแน่ถ้าเกิดการเปลี่ยนผ่านรัชสมัย
ครับ อือฮึ คุณเล็กเชื่อว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยสมเด็จพระบรมเอง เห็นวิกฤตที่จะเกิดขึ้นต่อสถานะของตนเองต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ในประเทศไทยไหมครับและเมื่อเห็นวิกฤตนั้นคิดว่า พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนให้วิกฤตนั้นสามารถที่จะคลี่คลายลงได้ไหมครับในอนาคตของการเป็นรัชกาลที่10สามารถที่จะเข้าใจรับทราบถึงวิกฤตที่เกิดขึ้นได้จริงๆหรือเปล่า
ถ้าไม่มีเหตุการณ์หมอหยองแล้วก็การล้างบางครั้งนี้มาต่อเนื่องตั้งแต่ศรีรัตน์มาจนถึงกรณีหมอหยองเนี่ยมันก็อาจจะมีความหวังได้บ้างว่าเฮ้ยเขาน่าจะเรียนรู้อะไรบ้างนะไปอยู่เมืองนอกเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันมีเหตุการณ์หมอหยองซึ่ง
อืม ครับ
คลี่คลายแล้วก็ทีมงานใกล้ชิดกันสักขนาดนั้นเนี่ยนะคะซึ่งยังไม่คลี่คลายขนาดนี้เนี่ยเราก็คิดว่ามันยากที่จะ อย่างที่ว่ายากที่ จะปักใจเชื่อนะ
อือฮึ
ว่าตัวของฟ้าชายหรือจะมีทัศนคติทางการเมืองแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันต้องรอ
ครับ
ดูสถานการณ์รอดูว่าเมื่อขึ้นสู่อำนาจแล้วเนี่ยเขามีพฤติกรรมแบบไหนแล้วถ้ามีการล้างบางต่อเนื่องมาเรื่อยๆเนี่ยนะคะโดยที่ปราศจากคำอธิบายทั้งสิ้นแล้วก็เป็นการล้างบางด้วยวิถีของมาเฟียป่าเถื่อนแบบนี้เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันวิกฤตศรัทธามันหายไปอย่างรวดเร็วแน่นอน
อืมครับ
ถ้าเขาไม่คุมพฤติกรรมตรงนี้นะถ้าเขายังไม่คุมพฤติกรรมตรงนี้เนี่ยนะคะ
อืม อืมเชื่อว่าจากการที่ติดตามทั้งพฤติกรรมทั้ง อะไรต่างๆของสมเด็จพระบรมมาตลอดเนี่ยเชื่อว่าจะเห็นการปรับเปลี่ยน ในตัว ของสมเด็จพระบรมไหมครับว่าจะนำไปสู่การ ทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นมั่นคงขึ้นในรัชสมัยของพระองค์
เราก็ไม่คิดว่าเขา
ไม่มีสัญญาณอะไรใช่ไหมครับหรือมีสัญญาณอะไร
ไม่คิดว่าเขาจะทำเพื่อสถาบันกษัตริย์มั่นคงขึ้นในสมัยของเขานะเราคิดว่าเขาก็คงจะทำยังไงให้ด้วย <laughs> ให้ดำรงอยู่ได้
อืม
ในวิถีของเขาเองอ่ะเพราะว่า
ครับ
เราไม่คิดว่าพระบรมเองต้องการที่จะทำอะไรตามแบบ พ่อนะเพราะว่าเขาเลือกที่เขาจะไม่เหนื่อยแบบพ่อมาตลอดอยู่แล้ว
อือฮึ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือให้คนอื่นทำแทนแต่ว่าเขาก็คงพยายามทำตัวเป็นแบบกษัตริย์ที่ตามแบบพิธีกรรมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อือฮึ ครับ
ถ้าจะต้องเหนื่อยมากเนี่ยเราคิดว่าเขาก็ไม่เอาอะนะก็คือ
อือฮึ อือฮึ
เห็นข่าวเรื่องไปให้ปริญญาตรีที่ธรรมศาสตร์ไหมฮะเขาก็ป่วนซะแบบไปบ้างไม่ไปบ้างไปดึกไปสายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่ง ก็ เป็นเรื่องที่เขาก็ไม่พยายามอ่ะก็คือเขาไม่พยายามรักษาวินัยเลยอะนะคะคือเป็นแต่ไหนแต่ไรมาจนถึงบัดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคนอายุเท่าไหร่แล้ว60กว่าเนี่ยยิ่งเราเคยคุยกับคนที่อายุมากบอกว่าคุณจะเปลี่ยนคนอายุมากแล้วไม่มีทางหรอกเขาไม่มีทางเปลี่ยน
อืม ครับ
มีแต่ว่าเขาจะยิ่งแบบว่าหาเหตุเพราะว่าเขาก็อาจจะคิดว่าเขาอยู่วัย
อืม
retire แล้วเขาไม่ต้องทำอะไรมากก็ยิ่งหาเหตุที่จะทำตัวแบบไม่ต้องทำอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยเป็นกษัตริย์ก็เป็นกษัตริย์แต่ในนามไม่ต้องทำอะไร
อืม ครับ อืมครับซึ่งถ้าเป็นอย่างที่คุณเล็กวิเคราะห์มานี่ก็จะทำให้เห็นว่าอนาคตของรัชกาลที่10ก็ดูจะ มีความน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะครับว่ามันจะสั้นลงหรือมันอาจจะเกิดอะไรขึ้น ในบัลลังก์ของสมเด็จพระบรม
ใช่ก็คือคงถ้ามันจะยาวก็คงยาวเท่ากับอายุพระบรมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อือฮึ
มันก็เป็นกษัตริย์ในนามอะนะคือเรายังเราก็มองไม่เห็นว่าพระบรมจะสร้างวิกฤตศรัทธาได้เท่ากับในหลวงนะคะซ่งใช้เวลาสั่งสมมายาวนานพอสมควรนะคะแล้วก็จริงๆพระบรมก็มีเวลาที่จะสั่งสมอะไรมายาวนานพอสมควรแต่เขาก็ไม่ได้ทำเขาเลือกที่จะเป็นเพย์บอยเองเลือกที่จะเป็น
อืม อืมึ อืม
คนที่จะใช้ชีวิตอิสระแล้วนะคะแสวงหาความสุขส่วนตัวมาเองโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการมาเป็นกษัตริย์ก็คงจะไม่ได้เปลี่ยนเขาเท่าไหร่
อืม ครับครับ
อาจจะทำให้เขาเหนื่อยขึ้นคือก็อาจจะถูกกดดันมากขึ้นว่าเขาต้องทำอะไรหนักหนักกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมฮึครับถ้าอย่างนั้นลองมองภาพต่อถ้ามองว่าปัญหาที่วิกฤตรอ กษัตริย์ไทยอยู่ในอนาคตนี่มีมากมายมหาศาลทีเดียว แน่นอน ปัญหานี้ที่เกิดขึ้นกับสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยในอนาคตก็จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างมหาศาลด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับอนาคตกับประเทศไทยในสภาพที่อนาคตของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ย ดูจะอ่อนแอลงทุกวันแล้วก็ดูจะอยู่ในสภาพที่ แย่ลงทุกวันแบบนี้เนี่ยอนาคตของประเทศในระยะ10-20 ปีหลังจากที่มีรัชกาลที่10แล้วมันจะเป็นอย่างไรถ้าอย่างนั้นครับ
อืม คือตอนนี้เนี่ยนึกถึงอนาคตของประเทศไทย1 ปีละถ้าประยุทธ์จะต่ออยู่ต่ออีก1 ปีไม่ออกเลย <laughs> ก็คือว่า
ครับ
คือตอนนี้มันเดือดร้อนกันทุกหย่อมย่าเนี่ยก็คือว่าถ้าประยุทธ์ยังอยู่ต่ออีก1
อืม
ปีเนี่ยมันอาจจะเป็นอย่างที่เราเคยว่ากันไปนะคะอาจจะไม่เหลือทั้งสถาบันกษัตริย์และทั้งสถาบันทหารก็ได้เพราะว่า
ครับ
ท้ายที่สุดเนี่ยความเป็นอยู่ของประชาชนที่ คือถ้าตอนนี้คนบางกลุ่มมันอาจจะยังพอช่วยกันได้อยู่พอยังจะกัดฟันได้
ครับ
ถ้าวิกฤตมันลามไปทั้งประเทศกันมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยนะคะพลังความโกรธแค้นความครุกรุ่นเนี่ยมันก็จะมากขึ้นเพราะฉะนั้นกระบวนการประชาชนที่แบบว่านักการเมืองคุณจะกราบยังไงก็ช่างคุณแล้วประชาชนไม่รอแล้วว่าเพื่อไทยจะลุกขึ้นมานำสู้อะไรต่างๆเนี่ยฉันจะลุกขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือพลังตรงนั้นออกมาเนี่ยถ้าพลังประชาชนออกมาเนี่ยนะคะมันไม่ใช่แค่ทหารนะที่จะต้องถูกชี้ชะตาสถาบันกษัตริย์เองก็อยู่ภายใต้การถูก
อืม ครับ อืม
ชี้ชะตาจากพลังประชาชนเหมือนกันนะคะ
อืมครับ
คงไม่ต้องคิดถึง10 ปีแล้วตอนนี้คิดว่าถ้าประยุทธ์จะอยู่ต่อจนถึง1
ครับ
ปีเนี่ยนะคะเราก็นึกภาพพลัง
อืม
ประชาชนของประเทศไทยไม่ออกแล้วว่าเขาความเดือดร้อนเนี่ยจะทำให้เขาต้อง
อืม ครับ
ยอมนะคะ ยอมตัดสินใจกล้าหาญลุกขึ้นมา ประท้วงขับไล่ประยุทธ์กันยังไงเนี่ยค่ะ
อืมครับอย่างในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยก็จะให้ความสัมพันธ์ อย่างแนบแน่นกับกองทัพแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีความเกี่ยวพันกันมากกว่าให้น้ำหนักมากกว่าที่จะฟังเสียงของประชาชนด้วยซ้ำไปรัชกาลที่10ก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่ไหมครับ
แน่นอน แน่นอนค่ะแน่นอนยิ่งอาจจะมากขึ้นก็ได้
อือฮึ อืม
<chuckles> ยิ่งอาจจะกลัวประชาชนมากขึ้นก็ได้
อ๋อ กลัวประชาชน
ยิ่ง
ก็คงต้องยอมรับฟังเสียงของประชาชนสิฮะแต่ว่า
ไม่ก็กลัวประชาชนแบบว่าเขาก็แบบว่าชินกับการสั่งทหารให้ทำร้ายใครได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาก็คือเขาก็ชินอยู่กับการใช้อำนาจบาตรใหญ่แบบนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นการเป็นกษัตริย์แบบมาเฟียของเขาเนี่ยการมีทหารคือการมีลูกสมุนมีคนที่คุมกองกำลังเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเคยชินมากกว่าการมีประชาชนเป็นเกราะนะคะเพราะฉะนั้น
อ๋อ ครับ
เราก็คิดว่าฟ้าชายก็จะเลือกทหารเหมือนเดิม
อืมอืมครับไม่ได้มีสัญญาณอะไรที่จะเห็นการปรับตัวของสถาบันกษัตริย์นับจากนี้ไปเลยใช่ไหมครับ
อืม <chuckles> ยากอยากเห็นเหมือนกัน แต่ยังไม่เห็นเลย
<chuckles> ครับครับอือฮึ